เอ้าแบ๊ไปไหนหมดแบ๊
Nei, sau.
ฮะ
Ikke bæ, sau.
แบ๊ นอนกันอยู่จ้ะนอน เออแปลกเนาะไม่กระจายกลุ่มเลยอะ นอนกันอยู่นั่นน่ะ นี่ไงนี่ไง ลุงบอกไม่ใช่แบร์นะจ๊ะ เซานะจ๊ะแกว่า Hei folkens สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆวันนี้ลุงกับป้าไปไหนคะลุง Hvor skal vi kjære ไปตกปลาถามเองตอบเองนะคะ <laughs> Spurte sjå og spurte og svare sjå
ขับออกมาประมาณ 20 กิโลเมตรได้นะคะ จากบ้าน Pa ya นะคะ ก็จะถึงท่าเรือที่ลุงจะลองเรือนะคะ วันนี้นะ จริงๆที่บ้าน Pa ya ก็ลงได้นะคะ แต่ว่าทางนี้มันลงง่ายกว่ามากๆเลยนะคะ
ใช่ไม่ใช่พายเรือนะวันนี้ ก้อนเมฆก้อนนี้ ฝนจะตกเหรอวะชาระ เร่ง โอ้โห ชาระ ปวดดาก
Du kan sitte på redningsvesten.
ปวดดากซาดูสิ
Redningsvesten, du kan sitte på det.
ยายาสิปวดดาก
Og der.
<laughs> ปวดดาก นั่งจนปวดดากจ้ะเพื่อนเพื่อนเอ้ยพี่น้องป้องไป <laughs> ปวดดากเลยอ่ะ โอ้ยไม่รู้ว่ารถไฟมาจ้ะเนี่ยลุงอ่ะ ไม่บอกป้าเลยรถไฟไปแล้ว รถไฟไปฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ยดูดิ มืดมาแล้ว ลุงก็ไม่กลัวเลยอ่ะ ลุงสูบบุหรี่
Skal vi
ฮะ คือน้ำท่วมนะจ๊ะน้ำเยอะมากเลย กิ่งไม้อะไรก็เยอะจ้ะ
Hør her nå.
ขึ้นรถมาปุ๊บฝนตกเลยจ้ะ ลุงบอกโชคดีมากๆเลย ลุงเก่งมาก ลุงเก่งมาก เอ้าซัมเมนริงกับผู้อีกแกเร่เซ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเช่นเคยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ลุงกับป้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.